ถ้าไม่อม พี่ขอดมได้ไหมจ๊ะ
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีสบู่อีกตัวหนึ่งมาแนะนำสำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผมต้องขอโทษแบรนด์เขาด้วยนะครับผมคือว่าคือพูดยังไงดีอะสบู่ตัวนี้ผมก็รู้จักมันมานานนมแล้ว แต่ว่าตอนเด็กๆอะด้วยความเป็นภาพจำอะเนาะบ้านผมมันชอบเลี้ยงหมาพูดตรงๆแล้วพ่อก็จะใช้สบู่อันเนี้ยไปอาบน้ำให้หมา <laughs> แล้วก็บอกว่าเออมันป้องกันเห็บหมัดได้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นสบู่หมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นสบู่คนนะครับนั่นก็คือนี่ครับ Asepso ครับผมซึ่งผมต้องบอกนะว่าผมจำกลิ่นเขาไม่ค่อยได้นะครับความทรงจำกับเขามันนานมากๆแล้วนะครับสมัยตอนเป็นเด็กน้อยนะตอนนี้ก็แบบ สามสิบเอ็ดนะครับตอนนั้นก็เป็นเด็กนะเออแล้วทีเนี้ยมันมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักนะซึ่งผมจะชอบพูดชื่อเขาเสมอนะครับเวลาที่ผมรีวิวน้ำหอมมันก็คือพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยว่าเนี่ยลองรีวิวสบู่ Asepso ดูพี่ชอบกลิ่นที่มันก้อนสีเขียวนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งโอเควันนี้ผมก็หามาได้ทั้งหมดสามกลิ่นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่กลิ่นกันแน่นะครับแต่อันนี้หามาจากมินิบิ๊กซีได้ทั้งหมดสามกลิ่นก็เลยจะนำมารีวิวทั้งสามกลิ่นเลยนะครับโดยจะเริ่มจากตัวนี้แล้วกันนะครับผมเป็น Asepso นะครับซึ่งเป็นกลิ่น original ซึ่งตอนนี้เขาเป็น กล่องสีแดงนะครับผมซึ่งแบบก็ก็เด่นอยู่นะแต่ว่าสีมันค่อนข้างที่จะอึมครึมอะเออมันดูแล้วมันดูแบบ คือมันไม่รู้มันจินตนาการกลิ่นไม่ออกนะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าสบู่ Asepso เนี่ยมีประสิทธิภาพในการขจัดสิ่งสกปรกบนผิวทำความสะอาดได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเอออันเนี้ย present มาเลยนะว่าได้ทั้งหน้าแล้วก็กายนะครับผมแล้วก็ ช่วยผิวสะอาดหมดจดมีอนามัยที่ดีนะครับโอเค เขาบอกว่าสบู่เขาอ่ะเป็นก้อนสีเขียวอ่ะก็มาลองดูกันว่าเป็นก้อนสีสีเขียวจริงๆวะแล้วก็เป็นสีเขียวที่แบบ แปดสิบกรัมนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวเขียวเข้มอ่ะแบบ เขียวเข้มอ่ะคือเป็นสบู่ที่แบบสกรีนมาดีด้วยนะก็คือแบบชัดเจนบางอันจะมีความเลือนๆแต่อันเนี้ยเขาสกรีนมาชัดเจนนะว่าแบบว่าเขาคืออะไรนะครับแต่สีมันก็ค่อนข้างที่แบบว่าตะไคร่น้ำป่ะถ้าหิวขนมเปียกปูนก็อาจจะอยากอมมันนี้ก็ได้นะ ใครจะไม่อยากอมมาเป็นบ้าหรือเปล่ามาดมดูนะครับว่าเป็นยังไง อืมคืออืมคือกลิ่นมันจะมีความรู้สึกว่าแบบ มีความเขียวๆมีความแปลกๆมีความทึมๆคือก้อนสบู่เขาอ่ะสามารถตอบโจทย์กลิ่นของเขาได้เลยครับซึ่งถามว่าผมชอบไหม ผมว่ามันแปลกๆอ่ะส่วนตัวไม่ไม่ได้ชอบกลิ่นประมาณนี้แต่ก็เป็นกลิ่นที่เข้าใจได้ในตอนเด็กที่พ่อเอาไปอาบน้ำให้ สุนัขสุด็อกนะ ของผมนะครับผมก็กลิ่นประมาณเนี้ยซึ่งเราได้กลิ่นแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คือยังไงมันก็ต้องแบบปกป้องร่างกายคือยังไงแบคทีเรียก็ต้องตายครับถ้าได้กลิ่นเนี้ยคือเป็นกลิ่นสูตร original ของเขาจะมีความรู้สึกถึงความเป็นยายาเออไม่ใช่สารเคมีหรอกสารเคมีมันดูแย่เนาะมันจะมีความรู้สึกว่ามีความเป็นยาครับมากกว่าที่จะเป็นสบู่ทั่วไปที่เราได้กลิ่นกันอืมก็ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกลิ่นเนี้ยเออมีความตะไคร่น้ำอ่ะเออโอเคช่างมันเถอะนะครับอันนี้ก็ล้าไว้ในกลิ่นที่เข้าใจเป็นความ original ของเขานะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการมันอาจจะมีคนที่ไม่ได้ต้องการความแบบว่ากลิ่นหอมสดชื่นแต่ชอบกลิ่นที่ใช้ไปรู้สึกว่าเออมันทำความสะอาดร่างกายได้จริงๆมันชำระร่างกายสิ่งสกปรกต้องตายนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมจะเป็นกลิ่นนี้ก็คืออันนี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นหอมสดชื่นใหม่พร้อมสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับผมก็คือ Asepso สบู่ก้อนสีเขียวนะครับผมอืมซึ่งอันเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบ พี่หนุ่ยบอกว่าเอ้ยชอบอยากให้ลองมารีวิวดูนะครับผมเขาก็ บอกเหมือนกันว่าชำระล้างสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบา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 นะครับผมทำความสะอาดเมื่อเกิดบาดแผลหลังกิจกรรมงานสวนและทำความสะอาดหลังเผชิญน้ำท่วมขังที่ชื้นแฉะสกปรกใช้เป็นประจำทุกวันเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวก็คือพออ่านดูแล้วรู้สึกว่าสบู่อันนี้มันจะ พิเศษกว่าสบู่ธรรมดาทั่วไปมันสามารถเหมือนกับว่าด้วยความที่ผมว่าผมได้กลิ่นของความเป็นแบบ ความทำความสะอาดของมันอะ คือการใช้สบู่เนี้ยน่าจะหวังผลไปถึงเวลาที่คุณเป็นแผลอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นแผลอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเรามาลองดมกลิ่นกันนะครับเขาบอกว่ามีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับผมก็คือแทนนินนะครับและสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแซนโทนได้รับการวิจัยแล้วว่าสามารถรักษาปัญหาผิวมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียและยับยั้งเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังดังนั้นคนที่เป็นโรคผิวหนังอะไรเงี้ยน่าจะ ใช้สบู่นี้นะผมว่า คอนเซ็ปต์เขาดีอ่ะแล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับราคาจะสูงกว่าอื่นนะอันนี้จะราคาประมาณยี่สิบกว่าบาทอ่ะไอ้สบู่ทั่วไปที่ผมเคยรีวิวไปจะประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับอืมซึ่งอันนี้ สวยนะคือแบบสะท้อนแสงกล้องมากเลยนะครับพูดวาดนิดนึงคือมันเป็นสีเขียวที่แบบสีเขียวแต่เป็นเขียวอ่อนนะไม่ใช่เขียวเขียวเข้มเหมือนกันเมื่อกี้นะครับผมอดม อืม เอ้ยอันนี้หอมจังเลยอ่ะ กลิ่นดีครับกลิ่นมีความแบบ นุ่มนวลมีความซิตรัสมีความแบบวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้าที่แบบว่าสะอาดสะอ้านอ่ะมีดอกไม้ขึ้นประปรายอะไรอย่างเงี้ยครับ สดชื่นหอมดูดีดูแพงดูแบบ คือถ้ามีน้ำหอมกลิ่นนี้ผมก็จะใช้อ่ะเอ้ยคือพูดมาถึงขนาดนี้ก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ใช่ไหมใช่นะครับแต่ถ้าพูดถึงไปถึงเปลือกมังคุดหรอ ผมจำกลิ่นเปลือกมังคุดไม่ได้อะแต่ว่าพูดถึงลูกผลของมังคุดน่ะก็จะกลิ่นประมาณนี้ครับ มันไม่ได้รู้สึกถึงความ fruity มันรู้สึกถึงไปความแบบแอบ floral เล็กๆด้วยซ้ำแล้วก็มีความ green green แต่เป็น green ที่ละมุนเป็น green ที่ อันนี้คือ green หนักอ่ะอันนี้คือแบบว่าไปวิ่งเล่นตรงทุ่งหญ้าที่หญ้าตำตีนนะที่มีแบบว่าหญ้าเจ้าชู้แต่อันนี้คือแบบว่าหญ้าที่คัดเกรดมาแล้วอะไรเงี้ยแรงมากนะครับหอมอ่ะอันนี้ดีโอ้ยไม่แปลกใจเลยว่ะที่พี่หนุ่ยบอกว่าไปรีวิวดูนะสีเขียวมันดีมันหอมมันหอมจริงว่ะโอเคตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ความพิเศษของมันก็คือ เจ็ดสิบกรัมคืออันอื่นน่ะแปดสิบกรัมอันนี้จะน้อยกว่าสิบกรัมก็มาดูแล้วกันครับว่ามันจะก้อนเข้ามานะแต่อย่างที่บอกอะที่ผมเอาออกมาให้ดูผมว่าก้อนเขาโอเคนะมีความหนักแน่นนะครับน่าจะละลายยาก อันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของเขาเลยมั้งเขาบอกว่ากลิ่น cool นะครับ cooling menthol เย็นสดชื่นนะครับ อืมเขาก็แบบว่าเออเคลมมาเกี่ยวกับชำระสิ่งสกปรกเย็นสดชื่นด้วยสาร cooling menthol ใช้เป็นประจำทุกวันสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับแล้วเขาก็มีความขยายความของ cooling menthol ของเขาแล้วว่าเป็นสารสกัดจากสะระแหน่มีสรรพคุณให้กลิ่นหอมเมื่อสัมผัสกับผิวหนังทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นนะครับผมอ่ามาลองดูว่ามันจะสดชื่นจริงไหมนะครับคือก้อนสบู่คล้ายๆกับ พวกที่ผมเคยรีวิวมาแล้วครับแล้วก็มีความบางกว่าอันอื่นจริงๆเป็นลักษณะสบู่ที่เป็นสมัยใหม่แล้วกันผมว่าสบู่สมัยใหม่ชอบทำเป็นก้อนประมาณนี้ไม่ได้ทำเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับสองอันที่ผ่านมานะก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่า ตกใจหรือไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์กับก้อนมันเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า คำว่า Asepso ของเขาก็ยังคงแบบคอนเซ็ปต์ก็คือแบบมีการพิมพ์ที่นูนชัดเจนไม่ได้เลือนลางเหมือนตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมเขานะอาดมครับ อืม พูดว่าไงดี คือดมก็รู้สึกเย็นแล้ว เออจริงๆอันนี้ไม่ได้ตอแหลนะคือแบบ มีความสดชื่นมีความเมนทอลมีความแบบ aquatic มีความแบบเย็นสบายคือดมแล้วก็รู้สึกรู้สึกเย็นในจมูกเลยเอออันนี้คือเรื่องจริงนะครับคือปกติรีวิวที่ผ่านมาไอ้ที่เป็นเมนทอลของแต่ละตัวมันจะมีความรู้สึกแบบว่าก็ก็หอมก็เย็นแต่ว่าไม่รู้สึกว่าดมไปแล้วจะแบบเย็นซาบซ่าทันทีนะแต่อันนี้ก็คือแบบ เย็นเข้าไปในรูจมูกเลยตั้งแต่ดมเออคือแบบสดชื่นครับอันนี้ผมชอบนะ คือมีความแปลกใหม่เปิดโสตประสาทคือแปลกใหม่ทางด้านกลิ่นไหมไม่ใช่กลิ่นมันก็เหมือนกับไอ้ที่ present มาว่าตัวเองเย็นเกือบทุกสบู่แหละแต่ว่า ดมไปแล้วรู้สึกแบบโล่งจมูกเลยอะเหมือนดมยาดมอะแต่ก็ไม่ใช่เอามาดมแทนยาดมอะนะแต่ก็แบบ มันเย็นมันเย็นก่อนอื่นครับโอเค ถ้าผมอยากลองจริงๆก็อยากลองอันนี้นะ ลองอันนี้ดีไหมวะ ลองนี้ดีไหมอยากรู้มันเย็นไหมนะครับเออโอเคไม่ลองครับลองตัวสีเขียวดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่ามันหอมครับโอเคไปลองกันเลย โอเคนะครับผมมาอยู่กับผมในห้องน้ำเลยนะครับก็คือจะอาบน้ำให้ดูด้วยสบู่ Asepso นะครับซึ่งอันนี้เป็นกลิ่นที่แบบก้อนสีเขียวผมผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกกลิ่นมาอย่างชัดเจนนะแต่ว่าเป็นสีเขียวที่แบบเขาบอกว่ามีความเปลือกมังคุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็จำเปลือกมังคุดไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาลองนี่ก็คือผมอยากรู้ว่าฟองมันจะเยอะไหมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนเป็นเด็กๆอ่ะไอ้กลิ่น original ของมันอ่ะฟองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยแบบว่าอยากมาลองดูแล้วก็รู้สึกว่ามันในบรรดาสามอันนะผมชอบกลิ่นอันนี้ที่สุดนะครับผมโอเค เริ่มเลยนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ คือ ในส่วนของฟองนะครับฉีดน้ำก่อนนะครับคือผมรู้สึกว่าฟองเขาค่อนข้างที่จะโอเคนะคือแบบว่าพอถูมาก็เป็นฟองที่แบบนุ่มๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากแต่ก็รู้สึกถึงความเป็นฟองแล้วก็พอถูเข้าไปที่ตัวนะครับ ไม่รู้มโนจิตไปเองหรือเปล่ามันมีความเย็นๆเบาๆนะแล้วก็แบบ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นเขาหอมดีครับ เออกลิ่นดีอ่ะแล้วก็ เป็นความเย็นๆรู้สึกเย็นแต่ไม่ได้แสบนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละสบู่อ่ะคือถ้ามันเป็นในรูปแบบของสบู่อ่ะผมรู้สึกว่าสบู่อ่ะฟองมันไม่ได้เยอะเท่าแบบที่เป็นครีมอาบน้ำซึ่งอนาคตอ่ะผมอาจจะเอาครีมอาบน้ำมารีวิวก็ได้นะฟองจะได้เยอะตีฟองกระเป๋าพูดอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยได้อาบน้ำร่วมกันแต่ว่าอันนี้ก็มันไม่ได้ว่าสั้นแต่ก็ไม่แย่นะครับรู้สึกดีแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแสบแต่รู้สึกเย็นงงไหมว่าแล้วก็ขณะที่แบบเราฟอกสบู่ไปนะครับผมรู้สึกว่า เขามีกลิ่นตีขึ้นมาเป็นระยะทำให้เรารู้สึกแบบว่า มีอารมณ์ร่วมในการอาบน้ำมีอารมณ์ร่วมมันฟังแล้วมันแบบจักกี่เนาะคือมันรู้สึกทำให้การอาบน้ำเรามีความสุขนะครับแล้วก็กลิ่นที่ออกมาอาจจะ อ่อนลงจากตอนที่เราดมจากก้อนนะครับอ่อนลงเล็กน้อยแต่ก็ได้รับกลิ่นนั้นอยู่นะครับเป็นเนืองๆเป็นในๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมแบบแสบๆคอ ด้วยความที่มันถูไปรู้สึกเย็นเล็กๆอะมันมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบนะครับเออคือคือดีอะคือผมชอบกลิ่นนี้ก็คือชอบทั้งกลิ่นแล้วก็การสัมผัสอะต้องบอกอย่างนึงนะครับว่าไอ้ฟองของเขาแล้วก็สบู่ของเขาเนี่ย รู้สึกไม่บาดมือคือสบู่บางตัวที่ผมแบบ เอามาลองดูอะก้อนเขาจะมีความพอถูมาแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าก้อนมันแข็งแข็งทื่อๆแต่อันเนี้ยพอมาถูมาใช้จริงๆอะก้อนมันมีความละมุนคือนี่จะพูดไงดีอะคือมัน เหลี่ยมมุมต่างๆที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี้ยมันมันได้ทู่ไปหมดแล้วมันละมุนมันนุ่มมากมันแบบมันนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกดีผมรู้สึกประทับใจกับ Asepso นะ หอมครับดีครับดังนั้นผมชอบครับผม โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้รีวิวสบู่ Asepso ไปแล้วก็แบบว่าไปลองใช้ให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยมีประสบการณ์ร่วมกันว่าเวลาอาบน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกเลยว่าสบู่ Asepso อ่ะผมประทับใจหลายอย่างก็คือหนึ่งแหละ กลิ่นครับคือแปลกใจมากคือตอนที่เราไปอาบน้ำอ่ะกลิ่นมันจะจางลงจากตอนที่เราดมจากก้อนนิดนึงแต่พอที่เราอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวแล้วนะครับผมกลิ่นมันจะยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยหอมละมุน อยู่รอบๆตัวเราคือแน่นอนนะครับกลิ่นของสบู่มันไม่มีทางที่แบบโอ้โหกลิ่นเหมือนน้ำหอมติดเลยไม่ใช่แต่มันรู้สึกได้ว่าแบบว่ากลิ่นมันเป็นมวลอยู่รอบตัวเราแล้วเป็นออร่ารอบกายเหมือนถ้าเป็นน้ำหอมก็คือมันกลายเป็นกลิ่น skin scent นะครับแต่นี่เป็นสบู่ไงแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเหมือนตอนที่ได้ดมจากก้อนนะครับผมแต่ว่ามีความละมุนขึ้นเออผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าทำความสะอาดร่างกายได้ดีครับคือคือทำให้ผิวเราดูแบบเรียบเนียนขึ้นอืมคือรู้สึกได้เลยว่ามันเรียบเนียนขึ้นแล้วก็มีความ firm ขึ้นแต่ว่า มันไม่รู้สึกเอียดคือสบู่บางอันนะครับพอใช้ไปแล้วคือสะอาดจริงแต่มีความเอียดอาร์ตแล้วมันจะทำให้รู้สึกแบบผิวแห้งแต่อันนี้ไม่รู้สึกว่าผิวมีความแห้งขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็แบบคือดีไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ถ้าให้ผมติ สบู่อันนี้นะครับผมไม่ติก้อนสบู่นะผมรู้สึกว่าการให้เขาการที่มันเป็นก้อนสบู่สี่เหลี่ยมอะแล้วพอเราไปใช้จริงๆไอ้เหลี่ยมมุมที่อยู่บนสบู่ครับมันค่อยๆหายไปสบู่เขาเออพูดถึงเนื้อก่อนเนื้อนุ่มๆละมุนละมุนนะถ้าจะให้ติอ่ะก็คงติที่ packaging แล้วกันครับคือ packaging อ่ะมันดูแบบ คือมันดูไม่ร่วมมันไม่ร่วมสมัยว่าสั้นคือมันรู้สึกว่าเห็นแล้วแบบว่ามันมันไม่น่าหยิบขึ้นมาใช้ผมพูดจริงๆการออกแบบกล่องผลิตภัณฑ์นะมันมันส่งผลนะครับว่าเราอยากจะหยิบมันมาใช้ไหมซึ่งโอเคผมยอมรับแหละว่าเขาอาจจะมี signature ที่แบบว่าให้ความเรียบหรูให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นสบู่ที่เพื่อสุขภาพนะมีความรักษาบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่โอเคเข้าใจแต่ว่าถ้าอยากจะให้เรารู้สึกว่าแม่งเข้าไปในร้านแล้วแม่งอยากหยิบปุ๊บอันเนี้ย มันดูไม่ค่อยอยากหยิบจริงไหมอันนี้ลองเม้นตอบเม้นคุยกันนะครับแต่ว่าพอมาใช้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันมัน มัน ข้างนอกสุกใสข้างในตาติ๊กโหนอะไรคือ คือใช้ก็อดีได้ไหมวะคือคือภายนอกมันดูแบบเหมือนเหมือนผ้าคีริ้วห่อทองอ่ะเอออ่ะใช้นี่กว่าคือ Asepso เหมือนผ้าคีริ้วห่อทองอ่ะคือ packaging ดูแบบว่าดูโตดูดูดูมีอายุพูดตรงๆแต่ว่าข้างในอ่ะดีมากๆครับดูทันสมัยด้วยซ้ำนะครับก็อยากให้ทุกคนไปลองสบู่ Asepso ดูนะครับผมรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีนะหอมเนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ผมก้าวเข้าไปสู่ หนึ่งพัน subscribe ไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับอืมแรปนะครับ บ๊ายบาย